วันนี้นะคะเรามาดูคอนโดย่านลาดพร้าว 101 ค่ะ ตรงนี้นะคะทำเลทองมากๆเลยเพราะว่าเดินทางเพียงแค่ 5 นาทีก็ถึงสถานี MRT แล้วนะ แต่ว่าตัว MRT จะเปิดปีหน้านะคะ แล้วหน้าโครงการใกล้ๆกันก็มี Community Mall ด้วย ร้านอาหารแบงก์ร้านเสริมสวยครบมากๆเลยค่ะ โครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการว่าพลัมคอนโดลาดพร้าว 101 ค่ะ ห้องนี้ขนาด 22 ตารางเมตร แต่ว่ามีครบทุกโซนเลยนะ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำแล้วก็โซนระเบียงค่ะ ที่สำคัญตัวห้องเรา renovate ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นอย่างดีแล้วก็ครัวเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าของใหม่ทั้งหมดเลย ห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 บาทเท่านั้นฐานเงินเดือน 12,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว ใครที่สนใจรีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ กับพลัมคอนโดลาดพร้าว 101 ค่ะ วิวก็ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ